เจ้าหน้าที่อุทยานทับลานระดมกำลังจับขบวนการลักลอบตัดไม้พยุงที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีได้ผู้ต้องหาเป็นคนไทยทำหน้าที่ขับรถนะคะส่วนกลุ่มชาวกัมพูชาอีกสิบคนที่ขึ้นไปลักลอบตัดไม้กำลังติดตามตัวในป่าค่ะ เจ้าหน้าที่ระดมกำลังจากอุทยานแห่งชาติทับลานดักซุ่มบริเวณหมู่สองตำบลแก่งดินสออำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีพบรถยนต์สีดำติดแผ่นป้ายทะเบียนปลอมกไก่คอควายสองศูนย์เจ็ดแปดสระแก้วทราบชื่อคนขับคือนายเจนสิงห์เถื่อนภายในรถมีแผ่นป้ายทะเบียนอีกหนึ่งแผ่นพร้อมหลักฐานเป็นสลิปการโอนเงินจากกัมพูชาและมีกระดาษที่ระบุจำนวนไม้เป็นภาษากัมพูชาค่ะ ผู้ต้องหารับสารภาพว่าได้รับการจ้างจากนายทุนชาวกัมพูชาที่ทำหน้าที่รับส่งคนงานชาวกัมพูชาสิบคนขึ้นไปลักลอบตัดไม้พยุงโดยได้ค่าจ้างหัวละแปดร้อยบาทจากนั้นก็ได้ส่งไปที่ชายแดนอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วขณะนี้ไม้พยุงได้ถูกนำไปก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเดินทางไปถึงส่วนชาวกัมพูชาที่ขึ้นไปลักลอบตัดไม้พยุงไม่ได้มาตามจุดรับส่งนะคะเจ้าหน้าที่จึงคาดว่าอาจจะไหวตัวทันและหลบซ่อนอยู่บริเวณเขาจึงได้สั่งให้เจ้าหน้าที่อุทยานตรวจสอบเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ